สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel มั่นใจกว่าทุกไฟต์ตะวันฉายฟิตโชว์สื่อ พร้อมเล่นงานจุดอ่อนซุปเปอร์บอนศึก ONE 170 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ตะวันฉาย พีเค.แสนชัย มวยซ้ายดุดันวัย 25 ปีจากชลบุรี เจ้าของแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ พร้อมกลับมาป้องกันเข็มขัดครั้งที่ 4 จากคู่ปรับเก่า ซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ จอมเตะก้านคอวัย 34 ปีจากพัทลุง ที่เพิ่งถูกสถาปนาให้เป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างเป็นทางการในศึก ONE 170 ที่จะกลับมาระเบิดความมันขั้นสุดอีกครั้งณ Impact Arena เมืองทองธานีในวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนี้ เริ่มคู่แรก 18 นาฬิกา สำหรับตะวันฉายเคยวัดฝีมือกับซุปเปอร์บอนมาแล้วในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อเดือนธันวาคม 2566 ซึ่งเป็นการป้องกันบัลลังก์มวยไทยครั้งที่ 2 ของตัวเอง โดยเกมการชกในวันนั้นเป็นไปอย่างเข้มข้น ก่อนสุดท้ายจะเป็นทางด้านตะวันฉายที่ออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าเฉือนชนะด้วยคะแนนเสียงข้างมาก และล่าสุดตะวันฉายได้เปิดค่ายมวย พีเค.แสนชัย มวยไทยยิม ย่านพระราม 3 ที่เจ้าตัวใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมอยู่ในปัจจุบันต้อนรับบรรดาสื่อมวลชน เพื่อร่วมกิจกรรมเช็คฟิต Open Workout พร้อมโชว์ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการแข่งขัน รวมถึงให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมล่าสุดก่อนขึ้นชกไฟต์แรกของปี 2568 ในวันที่ 24 มกราคมนี้ ผมเตรียมตัวซ้อมมาประมาณ 2 เดือน ร่างกายตอนนี้ประมาณ 99% แล้ว ส่วนเรื่องการฟิตซ้อมยังคงรูปแบบเดิม แต่ว่าหนักกว่านิดหน่อย เพราะลูกพี่เสี่ยแขกคุมเข้มมากกว่าปกติ อีกอย่างไฟต์นี้ผมมีคู่ซ้อมเยอะ ทำให้รู้สึกมั่นใจกว่าในทุกๆไฟต์ครับ ผมไม่รู้เลยว่าเกมการชกจะออกมาเป็นแบบไหน แต่เชื่อว่าสนุกแน่นอน เราเป็นมวยคนละสไตล์กัน ไม่ใช่มวยหมัดสายบู๊หรือชกแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ผมก็เตรียมระวังตัวเอาไว้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของอายุที่ต่างกันเกือบ 10 ปี ผมคิดว่าอยู่ที่ความฟิตของร่างกายมากกว่า อาจจะมีผลบ้าง แต่ถ้าเขาฟิตร่างกายมาดี ผมฟิตร่างกายมาดีก็น่าจะสนุกครับ ผมฝันไว้ทุกปี การรักษาแชมป์โลกมวยไทยก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็อยากเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วย ถ้าผมผ่านไฟต์นี้ไปได้ ก็อยากขอตั๋วไปชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ผมอยากพิสูจน์ตัวเอง เพราะมีคนดูถูกผมเยอะว่าผมชกคิกบ็อกซิ่งไม่ได้ ขอให้ผมซ้อมสัก 2-3 เดือน ผมปรับตัวสู้ได้ครับ ศึกตะวันฉายเจอกับซุปเปอร์บอนศึก ONE 170 ถ่ายทอดสดจาก Impact Arena ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนี้ แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยห้ามพลาด